ชมปิดท้าย ขอแสดงความยินดีกับคนที่ฝากเงิน และขอแสดงความเสียใจกับคนที่กู้เงินหรือเป็นหนี้
อืม
ธนาคารเอกชน นี่มันส่งผลรวดเร็วจริงๆ
ค่ะ
เพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เอง มาแล้ว ธนาคารใหญ่อย่างธนาคารกรุงเทพกับ TTB ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากกับเงินกู้แล้วมีผลเลยน้องไบรท์
ใช่ของแบงก์กรุงเทพเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปรับขึ้น 0.1 ถึง 0.25% สำหรับบุคคลธรรมดานะคะแล้วก็ไล่ไปมันมีเงินฝากหลายประเภทเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรโดยรวมๆไหนบอกมันต้องมีเวลาส่งต่อ แบงก์ชาติบอกยังต้องมีเวลาส่ง นี่ส่งกันไม่ถึง24ชั่วโมง
มีผลทันทีมีผล
มาถึงแบงก์พาณิชย์แล้วใครมีเงินฝากยินดีด้วยใครมีเงินเป็นหนี้ เงินกู้เสียใจด้วยเตรียมรับมือ 7:24 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ